มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน คณะหมอลำเสียงอีสานถูกหวยยกวง แม่นกน้อยเล่า พ่อหลอดสั่งไว้ก่อนลาให้ซื้อเลขนี้ วันที่ 16 เมษายนที่บ้านพักหมอลำเสียงอีสาน เลขที่ 555 บ้านหนองใส ตำบลหนองนาคำ อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี ซึ่งเป็นสถานที่ทำพิธีบำเพ็ญกุศลสวดอภิธรรม นายไมกิจฉิมหลวง หรือว่าพ่อหลอด อายุ 71 ปี ญาติพี่น้องแล้วก็ลูกวง จับกลุ่มคุยกันหลังรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 16 เมษายน 2566 รางวัลเลขท้าย 2 ตัว 71 ซึ่งตรงกับอายุของพ่อหลอด ทำให้ทุกคนที่อยู่บ้านพักแล้วก็ลูกวงเสียงอีสานถูกหวยกันทุกคนนะคะ โดยแม่นกน้อยอุไรพรนำลอตเตอรี่ที่ซื้อมาโชว์หลักฐาน แล้วก็รูปถ่ายพร้อมกับเล่าว่าถูกรางวัลเลขท้าย 2 ตัวจำนวน 15 ใบ เพราะว่าก่อนที่พ่อหลอดจะเสียชีวิต ขณะยังนอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจ และยังพูดสื่อสารกันได้ พ่อหลอดบอกว่าอยากกลับมาสิ้นใจที่บ้าน และบอกให้ตนไปซื้อลอตเตอรี่ 71 ซึ่งเป็นอายุของพ่อหลอด ซึ่งตนก็ได้สั่งซื้อกับแผงขายลอตเตอรี่เจ้าประจำ 71 แล้วก็ 17 อย่างละ 15 ใบ พอมาถึงวันนี้เลขท้ายออก 71 ตนเองรู้สึกดีใจเหมือนพ่อมาให้โชค และญาติพี่น้องลูกหลานแล้วก็ลูกวงเสียงอีสานถูกหวยกันทั่วหน้า ครั้งแรกแอดมินเพจได้โพสต์แจ้งข่าวพ่อหลอดเสียอายุ 73 ปี ซึ่งไม่ตรงกับอายุของพ่อหลอด พอมีผู้สื่อข่าวมาสัมภาษณ์จึงบอกว่าอายุที่ถูกต้องของพ่อหลอดก็คือเกิดวันที่ 20 พฤศจิกายน 2495 อายุ 71 ปี หากว่าพ่อหลอดยังอยู่คงจะนั่งยิ้ม ที่ให้โชคลูกหลานถูกหวยกันทั้งวง คนละ 10 หรือ 20 ใบ ตามกำลังของแต่ละคน ขอบคุณพ่อมากๆที่ให้โชคลูกหลานบ้านตองห้า ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ